การสรรหาผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญในพรรคคอมมิวนิสต์จีนเป็นหนึ่งในประเด็นสำคัญที่จะต้องจับตามองในการประชุมสมัชชาใหญ่ โดยเฉพาะสมาชิกชุดใหม่ของคณะกรรมการกรมการเมืองและคณะกรรมการถาวรกรมการเมืองที่จะมีส่วนสำคัญในการกำหนดทิศทางของการเมืองจีนในอีก ห้า ปีนับจากนี้ครับ สมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์จีนจากทั่วประเทศประมาณ สองพันสามร้อย คนจะได้รับเลือกให้เป็นสมาชิกสภาแห่งชาติเข้าร่วมการประชุมสมัชชาใหญ่พรรคที่จัดขึ้นทุกๆ ห้า ปีนะครับ สมาชิกบางส่วนจะได้รับการคัดเลือกให้เป็นสมาชิกคณะกรรมการกลางที่มีสมาชิกทั้งหมดประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ คน แบ่งออกเป็นสมาชิก สองร้อย คนและสมาชิกสำรอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน ตัวแทนกลุ่มนี้ก็จะเข้าสู่กระบวนการสรรหาสมาชิกโปลิตบูโรชุดใหม่ ยี่สิบห้า ที่นั่ง และโปลิตบูโรชุดใหม่นี้ก็จะเลือกสมาชิกภายในกลุ่มเข้ามารับตำแหน่งสมาชิกคณะกรรมการถาวรประจำกรมการเมืองที่มีอยู่ทั้งหมด เจ็ด ที่นั่ง หรือว่า ห้า และ เก้า ที่นั่งนะครับ ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละการประชุม ถือว่าเป็นกลุ่มผู้นำสูงสุดในระบบโครงสร้างการเมืองระดับชาติของจีนที่จะกระจายไปนั่งเก้าอี้สำคัญสำคัญในการบริหารประเทศต่อไป ในการประชุมสมัชชาใหญ่ครั้งนี้สมาชิกคณะกรรมการประจำกรมการเมืองเบอร์หนึ่งที่มีอำนาจสูงสุดจะนั่งควบตำแหน่งเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์รวมถึงประธานาธิบดีจีนในช่วงต้นปีหน้าซึ่งจะยังคงเป็นสีจิ้นผิงผู้นำสูงสุดรุ่นที่ห้าของจีนในขณะที่สมาชิกเบอร์สองถึงเบอร์เจ็ดก็จะมีการสลับสับเปลี่ยนเกิดขึ้นซึ่งผู้ที่ได้เป็นสมาชิกในลำดับที่สองคาดว่าจะได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของจีน โฉมหน้าสมาชิกคณะกรรมการถาวรประจำกรมการเมืองทั้งเจ็ดคนก็จะเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่สะท้อนนัยยะของเกมการเมืองของสีจิ้นผิงว่าจะยังเปิดพื้นที่ให้ขั้วตรงข้ามทางการเมืองมีที่นั่งหรือไม่หรือสมาชิกทั้งหมดจะมาจากฝ่ายสนับสนุนสีจิ้นผิง เพื่อกระชับอำนาจอย่างเบ็ดเสร็จสมบูรณ์ในการกุมบังเหียนของประเทศในช่วงอีก ห้า ปีนับจากนี้ พรรคคอมมิวนิสต์จีนที่เพิ่งจะครบรอบ หนึ่งร้อย ปีไปเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นพรรคการเมืองที่มีจำนวนสมาชิกมากเป็นอันดับที่สองของโลกประมาณ เก้าสิบหก ล้านคนเป็นรองเพียงพรรคภารติยชนตาของอินเดียที่มีสมาชิกพรรคมากที่สุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านคนครับ